กี่รอบมันถึงหมดอะกุญแจนี้
ใกล้หมดแล้ว กุญแจกูใกล้หมดแล้ว
กูแบบ เป็นรันเลยแล้วกัน เดี๋ยวกู master ในการเก็บบัตรเองเพราะว่าบัตรมันไม่ไม่ใช่บอทอะเอ้ย เฮ้ย
คนละบัตร ทำไม
อ่าบอท
เฮ้ย เจ็ดหมื่น
อุ้ย
เป็นหอนเราเทียมอ่ะได้เปล่าวะ เจ็ดหมื่นเลยเว้ย ของม่วงดรอปโคตรเยอะเลยไอ้สัส แทบไม่หมด โอเค กูต้องรีบออกก็แหละเออทรงแล้วเนี่ยกูวิ่งออกได้ไหมตอนนี้ จะออกก็
กระเป๋าเควส
จะออกก็คือรวย
เฮ้ย
อะไร
แม็กเขามีกันเจ็ดสิบกว่านัดเอียเว้ยไม่
สรุปราคา ไม่ได้ของดีโอเคแสนหนึ่งแสนหนึ่ง ถือว่ากำไรอยู่ตานี้